ครับสวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาสวนโกโก้ของพี่ชูศักดิ์เนาะ
จ้ะคือ
ที่ ตำบลบึงบะทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็พอดีมาเจอพี่กำลังตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าอยู่พอดีนะครับ
จ้ะตัดหญ้า
มาเห็นแปลงนี้แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นต้นแบบที่จะดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ในการที่จะบำรุงดูแลโกโก้ แล้วก็การตัดแต่งกิ่งเนาะนะครับ เพราะว่าเห็นพี่บอกว่าพอตัดไปแล้วนะครับ ผลผลิตดีขึ้นเลย
ดีขึ้นดีขึ้น <laughs> ตอนแรกไม่ติดลูกไง
ดีขึ้นเนาะ นะครับแล้วก็ ตอนแรกติด
ไม่ติด
ไม่ติดเลย
จ้ะ
เพราะว่าตอนนั้นที่เรามานี่โอ้โห
มีช่วงหนึ่ง
ไม่อยากตัด เพราะเสียดาย
จ้ะ
คืองี้ครับ พี่น้องเกษตรกรคือว่าผมมาบอกว่าพี่แต่งกิ่งให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนั้นจะเป็นพุ่มเต็มเลยใช่ไหม
จ้ะ
ไม่อยากเลยเพราะว่าปลูกมาตั้งนานแล้วมันเสียดายนะ เพราะว่าถ้าตัดไปแล้วก็ มันยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
แต่ทีนี้พอมาแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็รักษาทรงพุ่มข้างบนไว้ พอผลที่ออกมานะครับ ติดดอกติดลูกเต็มเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วทำให้ติดดีด้วย
จ้ะ
นะครับเนี่ยครับ
ติดดีเพราะกิ่งน้อยปั๊บลูกจะติดสมบูรณ์ไปทั่วเลยเนี่ย
แล้วก็ลูกใหญ่
จ้ะ
เนาะลูกใหญ่ด้วยแล้วก็
เนี่ยอยากได้พันธุ์แบบอย่างเงี้ยลูกแบบ
นี่เห็นไหมครับนี่ คือ
<laughs> แก่จริงเป็นโลอะลูกหนึ่งเนี่ย
โกโก้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้มันติดแบบเยอะแยะมากมายเนาะนะครับ
จ้ะ
ถ้าเหลือน้อยลูกก็จะใหญ่เห็นไหมครับ แล้วก็ผลผลิตก็จะได้ดีมีคุณภาพนะครับ เนี่ยครับถ้าลองแพนออกไปตรงๆอย่างนี้เห็นไหม สวยงามด้วยเห็นไหมครับ เราจะมองเห็นลูกเป็นแถวหมดเลยนะครับ
แถวนู้นก็สวยอะแถวนู้นนะลูกจะสวยเยอะแถวนู้น
เนี่ยเห็นไหมด้านในเนี่ยแล้วเราลองมาดูด้านนี้ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม ผลของการที่ มีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตามที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ โกโก้ก็จะออกลักษณะนี้อันนี้กี่ปีแล้วครับพี่
3 ปีผ่านแล้วเนาะ
3 ปีแล้วนะครับเนี่ย 3 ปีนะครับ
จ้ะเข้า3 ปีแหละ 3 ปีแหละ
ครับผลผลิต ออกมามีคุณภาพสวยงามนี่เห็นไหม เหมือนกันทุกต้นเลยครับ พอมองไปแล้วสวยงามเราเห็นโอ้โห แต่สำคัญคือด้านบนเนาะ ให้บังแสงแดดเข้าไว้นะครับ ก็จะทำให้โกโก้ไม่ คือลูกจะไม่ดำนะครับ ลูกจะไม่ดำไม่ถูกลูกแดดเผา แล้วในส่วนอย่างเงี้ยนะครับโรคและเชื้อราไม่ค่อยรบกวน เนาะ
เนี่ยอย่างต้นเนี้ยลูกก็สวยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
พอนั่นเดี๋ยวก็สวยอะ
อันนี้พี่ก็บอก ชอบมากตัวนี้เนาะนะครับ
ใช่ใช่
สวยงามมากเลยเนี่ย
ต้นนี้แต่ก็ต้นทางนู้นเนี่ย
ฮะถ้ามองไปงุ้นก็เหมือนกันเนี่ยเรามองไปโอ้โห มันทำไมเห็นลูกสวยมากนะครับ แล้วก็ลูกไม่สามารถที่ไปถูกแดดได้เนาะ
จ้ะ
นะครับ เนี่ยครับ วันนี้ก็เราก็จะได้เห็นคุณภาพของโกโก้นะครับ ที่เราดูแลมาตั้งนานแล้ว3 ปีแล้วเนาะนะครับ
เอา3 ปีแล้วเนี่ย
3 ปีแล้วนะครับ
จ้ะ
เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ วันนี้ก็เพียงแต่มาแนะนำในบางส่วนเท่านั้นเองก็คือในการบำรุงดูแลเพิ่มเติมเนาะ
จ้ะ
น้ำอะไรพี่เขาก็ไม่ขาดนะครับเห็นไหมมีระบบน้ำติดอยู่ใกล้โคนเลยไหม
เนี่ย
นะครับ
จะไต่ทุกต้นเลย
เนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีติดเต็มเลยนะครับ
จ้ะ
ครับผมถ้ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตาม ดูแลกันต่อนะครับ ก็อยากจะให้เป็นแนวทางของพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกโกโก้นะครับ ก็ครับถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับ สนใจที่จะมาดูแปลงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อที่ผมได้นะครับ 0628843237 นะครับ ก็จะพามารับชมนะครับ แล้วก็มาพบกับพี่เขาได้เนาะนะครับ จะมาสอบถามเลยครับว่าทำยังไงแบบไหนนะครับ ถึงทำให้ผลผลิตเป็นแบบนี้ แล้วก็ ลักษณะการดูแลนะครับ ดูโป่งแล้วก็ ทำให้โรคและแมลงก็ไม่สามารถที่รบกวนได้เนาะนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับที่วันนี้นะครับครับขอบคุณมากครับผมทุกท่านครับสวัสดีครับ